สุขใดไหนเล่าจะสุขเท่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ เหนื่อยก็พักหนักก็วาง มือมีแค่สองข้าง จะไปแบกทุกอย่างก็คงไม่ไหว แต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์บางคนก็ไม่ได้หยุดไม่ได้พักอยู่ดี เพราะว่าต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำคนที่ต้องกินในครอบครัวยังอีกหลายปากเหลือเกิน นะแล้วก็ไม่มั่นใจ นะว่าอนาคตจะต้องใช้เงินอะไรยังไงบ้าง ก็ทำ มีเงินเข้าให้มากกว่าเงินที่จะออกดีกว่า หลายคนก็ไม่ประมาทแบบนี้นะ แต่ก็ประเมินกำลังตัวเองแล้วหลายคนรู้สึกว่า พอไหวอยู่ พอได้อยู่ นะเหนื่อยก็พักทำงานไปก็พักไป พักในการทำงาน ก็คือตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีสติในการทำงาน ไม่แบกเรื่องอะไรที่มันรกหัว ไม่เอาเรื่องของหัวคนอื่นมาใส่หัวตัวเราเสียจนหัวเรา มันก็จะแตกอยู่แล้วลำพังเฉพาะเรื่องในหัวเรา นะหลายคนก็มีทักษะมีศิลปะในการทำงาน นะทำงานด้วยจิตว่างๆคำว่าว่างในที่นี้ก็คือไม่ไปเก็บเรื่องที่มันไร้สาระ นะเสียงไร้สาระกิริยาไร้สาระคำสั่งไร้สาระ นะบางที มันก็ไร้สาระเสียจนมือมีแค่สองข้างไปแบกทุกอย่างก็คงไม่ไหวแต่หลายคนก็ไม่เอาตรงนั้นนะ หลายคนก็ทำงานแบบ ผู้ที่รู้ว่าอะไรที่ควร เก็บมาคิดอะไรไม่ควรเก็บมาคิด นะบางคนก็ทำงานไปก็พักผ่อนไปเขาไม่จำเป็นต้องมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้ นะสุขใดไหนเล่าจะสุขเท่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เหนื่อยก็พักหนักก็วางมือมีแค่สองข้างจะไปแบกทุกอย่างก็คงไม่ไหว เราก็ทำงานไปพักผ่อนไปด้วยในตัวเพราะบางคนไม่มีวันพักจริงๆไม่มีวันได้พัก เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้พัก แล้วก็ไม่รู้จะได้พักเมื่อไหร่ แต่พอไปถามและได้ยินคำตอบใกล้ๆต่อให้ไม่มีวันเสาร์อาทิตย์ให้หยุดพักสักเท่าไหร่ แต่ผมก็ไม่รู้สึกเหนื่อยหน่ายกับงานเพราะมีเป้าหมายว่าทุกคนในบ้าน ต้องรอดตายด้วยกันทุกคนทุกคน เหนื่อยเพราะงาน มันยังไม่เหนื่อยเท่ากับจน งั้นมีงานทำยังดีกว่าจนแบบไม่มีงานทำก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ทุกๆชีวิตขอเจริญพร